คำว่าราคะนี้คนทั่วไปก็จะมีความเข้าใจว่าเกี่ยวกับเซ็กหรือความใคร่หรืออะไรต่างๆนะที่จริงแล้วเนี่ยความหมายของคำว่าราคะเนี่ยมีความหมายที่กว้างมากกว่านี้ ราคะแปลว่าใฝ่หาที่จะมาสนองอารมณ์ตนเอง สะใจกับอารมณ์นะฮะราคะนี่จะสะใจกับอารมณ์ ราคะนี่ก็จะแบ่งออกเป็นหลักใหญ่ๆสามฝ่ายก็คือฝ่ายที่หนึ่งฝ่ายราคะฝ่าย ยึดติด จมปักคือสายเกี่ยวกับการยึดครองนะยึดครอง ก็คือเราไปพึงพอใจกับสิ่งนั้นนะเราก็จะยึดครองกับสิ่งนั้นใคร่กับสิ่งนั้นนะ ราคะสายที่สองก็จะเป็นสายเกี่ยวกับ อารมณ์ทำลายนะครับอารมณ์ทำลายนี่ก็จะเป็นอารมณ์แห่งการจองเวรอาฆาตพยาบาทก็ทำลายเขากล่าวร้ายเขานินทาเขาอิจฉาริษยาเขาเห็นไหมอันเนี้ยจะเป็นสายที่ทำลายเมื่อกี้นี่เป็นสายที่รักรักรักมากจนยึดติดยึดครองจมปักเลยนะอันนี้ก็เป็นสายที่ ถอยห่างไกลหรือว่าเป็นสายที่เกี่ยวกับ ทำลายก็คือจองเวรอาฆาตพยาบาท เกี่ยวกับสายอารมณ์สะใจนะสะใจกับสิ่งนั้นต่อไปสายที่สามก็เป็นสายกลางๆไม่ฟังเหตุผลไม่ฟังเหตุผลทั้งทั้งดีและไม่ดีนะอันนี้ก็คือเป็นกลาง